สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวลงทุนรอบโลกโดย ATFX นะครับผม สำหรับวันนี้ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับผมก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเปิดเดือนกุมภาพันธ์นะนึกว่าจะเป็นตลาดเหงาๆนะครับผมกลายเป็นตลาดที่ผันผวนมากเลยนะเมื่อวานนะครับผมมีสินค้าหลายตัวที่วิ่งกันแบบว่าทำพฤติกรรมที่ เราเริ่มเห็นอะว่าเดือนนี้ fund อาจจะ fund หรือกองทุนรายใหญ่หรือนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยอาจจะมีการ ปรับพอร์ตหรือมีการย้ายเงินไปใส่ position เพิ่มเติมนะครับผมเอาละฮะเรามาเริ่มต้นกันที่สรุปภาวะตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ สรุปภาวะตลาดเมื่อวานนี้เงินเข้าที่ไหนเงินออกจากใครนะครับผมเรามาเริ่มต้นกันจาก Forex ก่อน Forex นี้ชัดเลยครับว่า EUR USD นะครับผมสกุลเงินยูโรนะครับกับสกุลเงินปอนด์นะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับผม 1.35% และ 0.3% 2 ตัวนี้ผมไฮไลท์ไว้เพราะว่าการปรับตัวขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นการปรับตัวขึ้นจากปัจจัยพื้นฐานดังนั้นถ้าเราเป็นนักลงทุนถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยผมไม่แนะนำนะว่าจะสวนเทรนด์ชุดนี้เพราะมีโอกาสที่มันจะไปต่ออีกไกลนะครับผมพอสมควรนะฮะสลับสกุลเงินนะครับประเด็นที่2ครับจะเป็นน้ำมันนะครับน้ำมันเงินเริ่มไหลเข้าทะลุกรอบ sideway สำคัญไปได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราเริ่มยอยเห็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ไม่สามารถผลิตน้ำมันได้นะครับผมมีเรื่องของที่อเมริกานะครับหน้าหนาวนะครับผมทำให้โรงกลั่นทำงานและผลิตของได้น้อยลงนะครับมีเรื่องของทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับความขัดแย้งนะครับผมเรื่อง geopolitical นะครับ และสุดท้ายครับ สิ่งที่น่าสนใจเมื่อวานจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ้นในสหรัฐนะครับ ผมคิดว่าถ้าท่านไหนแบบว่าลงทุนอยู่แล้วเป็นกิจวัตรนะครับผมก็น่าจะเจอข่าวเกี่ยวกับ Facebook อยู่บ้างนะครับเมื่อวานเราได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะว่า Facebook เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาแล้วว่าหุ้น growth ต่างๆทำท่าจะไม่ growth อย่างที่คิด หุ้นก็เลยกังวลกันยับเลยครับเมื่อวานครับผมพอประกาศงบตัวอื่นจริงๆ ตัวอื่นยังดีอยู่ครับไอ้คนซวยน่ะคือมีแค่ Facebook มี Facebook แค่ตัวเดียวที่มีปัญหาเรื่องของ Daily User ที่แย่กว่าคาดนะครับผม คือตอนนี้สถานการณ์การลงทุนพวกหุ้นเทคเนี่ยผมต้องเรียนกันตามตรงว่าตอนนี้ว่าน้อยคนนะครับไม่ใช่น้อยคนหรอกณเวลานี้นักลงทุนแล้วกันไม่ค่อยได้ให้น้ำหนักกับจำนวนงบการเงินแล้วแต่จะให้น้ำหนักกับจำนวน user ผู้ใช้งานมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับตลาดหุ้นสหรัฐให้ฟังสั้นๆนะครับผมสุดท้ายครับตลาดพันธบัตรครับผมเงียบๆนะไม่มีเรื่องเฟดไม่มีเรื่องอะไรนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กองทุนนะครับผมหรือใครก็ตามแต่ที่เทรดบอนด์นะครับซึ่งมันจะไม่ใช่นักลงทุนรายย่อยนะครับผมก็มีการปรับตัวขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะครับ เวลาที่เราเห็น bond yield ขึ้นแปลว่าเงินนะครับผมไหลออกจาก bond yield นะครับผม ออกจากพันธบัตรด้วย <laughs> ออกจากหุ้นด้วย <laughs> ไปเข้าพวกสกุลเงินยูโรเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรพวกนี้แทนนะครับผมเคสแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นกันต่อในสัปดาห์หน้าและในวันนี้นะครับผม เรามาเริ่มไล่กันก่อนครับ สิ่งที่มีอีเวนต์เมื่อวานสำคัญสำคัญเนี่ยจะมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆนะครับ เมื่อวานนะ 3 เรื่องหลักๆนะครับ ประเด็นแรกครับเป็นการประชุม BoE นะครับผมหรือธนาคารกลางอังกฤษนะครับ ธนาคารกลางอังกฤษครับผมเมื่อวานนี้นะฮะได้มีการประชุมและแถลงผลการประชุมนะครับผมคือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้กับนักลงทุนทุกๆท่านฟังอยู่แล้วล่ะว่าในการประชุมธนาคารกลางรอบนี้มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งใช่ครับ ถ้าเราดูตามเว็บไซต์ Forex Factory นะครับ เราก็จะเห็นว่า อ๋อ เมื่อวานก็มีแค่การปรับขึ้นดอกเบี้ย 900 มติเอกฉันท์ไม่เห็นจะมีอะไรน่าแปลกประหลาดเท่าไหร่นะครับผม ปรับดอกเบี้ยขึ้นจาก 0.25 ไป 0.5 ก็ตามคาดหมดเลย แต่ทำไมเมื่อวานปอนด์ช่วงแรกๆนะครับผมถึงได้มีการปรับตัวขึ้นรุนแรงนะครับ เหตุผลมาจากภาพนี้ครับ คณะกรรมการ 9 ท่านนะครับผมในธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยมันมีทั้งหมด 9 ท่านนะฮะ ดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นมา 0.25%เนี่ยเป็นการโหวตชนะด้วยเสียงส่วนใหญ่ 5 ต่อ 4 เสียง 5 เสียงบอกว่าจะขึ้น 0.25%นะครับ อีก 4 เสียงครับผมหรือเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5%อันนี้เรียกว่าช็อกตลาดพอสมควรเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่ายังไงอ่ะตลาดของทางอังกฤษเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆนะครับแต่ไม่คิดว่าจะขึ้นเร็ว 2 ครั้งติดๆกันในเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างตกใจและกังวลพอสมควร ทีนี้ยังไม่จบความโชคร้ายของปอนด์ยังไม่จบนะครับ อย่าเรียกโชคร้ายเลย ความโชคดีของปอนด์ดีกว่านะใครที่ถือสกุลเงินปอนด์มานะครับน่าจะโชคดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะฝั่ง long นะครับ มีการเปิดเผย monetary policy เพิ่มเติมครับผมว่าสิ่งที่มีประเด็นรอบนี้นะครับ เป็นเรื่องของ inflation สิ่งที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรนะครับใน UK นะครับ ล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ระดับ 5.4%ซึ่งสูงที่สุดในรอบ 30 ปี แต่ว่านะฮะเขาคาดการณ์ว่าในระยะสั้นจะไปถึง 7.25%ในเดือนเมษายนปีนี้ครับผมนักลงทุนครับ เงินเฟ้อมากๆครับ ถ้าใครได้เรียน Macro Economic 101 กับทางผมแล้วก็จะเข้าใจว่า ถ้าเงินเฟ้อมากเนี่ยนโยบายทางการเงินเนี่ยก็น่าจะตึงตัวมากเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆนะฮะคือก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าขึ้นถูกไหมไม่คิดว่าจะขึ้นเร็วถูกไหมครับ การที่เขาโหวต4เสียงว่าจะขึ้น 0.5 เนี่ย ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณ confirm แล้วว่าถ้ามีประชุมรอบหน้าก็ขึ้นอีกก็ขึ้นได้อีก 0.25 เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้ครับปอนด์รอบนี้ครับเป็นเทรนนะฮะไม่แนะนำให้สวนเทรนนะครับผม ประเด็นเรื่องของ inflation ในสหราชอาณาจักรเนี่ยใน UK เนี่ยเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันมาจากเรื่องน้ำมันในชุดแรกนะครับ แต่ชุดต่อไปที่กำลังจะมาถึงจะเป็นผลมาจากตลาดแรงงานครับ สิ่งนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากไปตามอ่านต่อเรียกว่า second round effect นะครับ second round effect นะครับเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อก๊อกที่ 2 โดยก๊อกนี้ไม่ใช่เรื่องของต้นทุนค่าวัตถุดิบอีกต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของค่าแรงและค่าเช่า ซึ่ง เป็น fixed cost ไม่ว่าจะขายดีหรือขายไม่ดีนะครับ ก็จะมีต้นทุนก้อนนี้อยู่ ไอเนี่ยจะดันให้ของแพงขึ้นไปอีกในอนาคตนะครับผม เงินจะยิ่งเฟ้อเพิ่มขึ้นไปอีก พอออกมาข่าวมาแบบนี้ออกรายงานแบบนี้ปุ๊บ ก็ครับปอนด์นะครับผมไม่แนะนำให้สวนเทรน short ในระยะสั้น ระยะกลางนะครับผมคือเทรนมันดูจะเอาอยู่แหละ ดูท่าทางจะเอาเรื่องอยู่แหละพอสมควรนะครับ ทำไมปอนด์ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยขนาดนั้น ทวนพื้นฐานกันนิดนึงครับ ปอนด์นะครับผมเป็นประเทศที่มีเน็ตสินค้านำเข้าตลอดนะครับ การที่ปอนด์รีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันทำให้ค่าเงินของเขามันแข็งนะครับ พอค่าเงินแข็งครับนำเข้าเยอะครับ ของที่นำเข้ามาจะถูกลง จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจฟื้นไวขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เราจะเห็น GBP เร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วขนาดนี้ ตัดภาพมาที่ฝั่ง ECB ครับ ECB เมื่อคืนนี้นะครับผมฟังแถลงของคุณคริสตีนลากาดเมื่อวานนี้นะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าสถานการณ์ของ ECB เนี่ย นโยบายเนี่ยออกมาคงที่คงค่าคงตามคาดนะครับผมก็คือไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในงวดนี้นะครับ มีการยกเลิกนะครับมาตรการกระตุ้นทางการเงิน PEPP นะครับก็คือลดจำนวนปริมาณเงินในระบบคล้ายๆกับประเทศอื่นๆนะครับผม สิ่งที่ทำให้สกุลเงินยูโรปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ มันมาจากช่วงถามตอบนะฮะช่วงถามตอบของคุณคริสตินลากาดเนี่ย เขามีการถามในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ แต่ที่แน่ๆมีประโยคสำคัญคืออันนี้ ว่า ในระยะสั้นเนี่ยครับผมเขามองว่ามีความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะปรับตัวขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ภาพนี้จากที่ผมฟังช่วงถามตอบมา sentiment มันออกสื่อมาในทางว่า ตัวเขาเองณเวลานี้นะครับผมในช่วงที่แถลงการเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลเงินเฟ้อในระยะสั้นเหมือนกันว่าจะไปถึงเท่าไหร่นะครับ พอเราเจอสถานการณ์แบบนี้อารมณ์คล้ายๆกับเราเทรดแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่เราก็ต้องพยายามจัดการแบบจำกัดความเสี่ยงถูกไหมครับผมเทรดเดอร์บอลเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับเลยเริ่มจำกัดความเสี่ยงกันแล้วนะฮะ สถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันเนาะทางปอนด์นะครับผมปอนด์บอกว่าเงินเฟ้ออยู่ราวๆ 5.4% นะ5.4% ใช่ไหมครับ ส่วนทางยูโรเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ 5.1% สถานการณ์ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับผมคือสหราชอาณาจักรนำเข้าของเยอะนะครับแต่ 5.1% ของยูโรรอบนี้ครับมาจากน้ำมันเป็นหลักน้ำมันค่าแก๊สแล้วก็ค่าไฟฟ้านะครับผมกับปุ๋ยนะครับ3ตัวนี้เป็นหลักยังไม่ได้มีสัญญาณของการที่ปรับตัวขึ้นค่าแรงเหมือนของกับทางที่อังกฤษเขานะฮะ สถานการณ์การฟื้นตัวของ ECB เนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจของเขาอ่ะมันดีขึ้นนะครับ การจ้างงานดี participation rate ดีขึ้นจำนวนคนทำงานเพิ่มขึ้น แปลว่าไงครับ คนมีงานทำคนมีเงินใช้ คนน่าจะเอาเงินไปใช้ความมั่นใจเพิ่มนะครับ ในขณะที่ความมั่นใจก็เพิ่มด้วยนะครับ ของก็แพงด้วยนะครับ ก็เลยนำไปสู่เรื่องที่ว่าเงินเฟ้อในระยะสั้นเนี่ยมันจะขึ้นต่อ ภาพนี้กำลังจะบอกอะไรแล้ว ภาพนี้ทุกอย่างที่เขาพูดมา เขาพูดมาในทิศทางที่ มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาด แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ commit อะไรนะครับ ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยตอนไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมด เศรษฐกิจภาค real sector พร้อมรับมือการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ จำนวนภาคครัวเรือนก็ทำได้นะครับ ภาคธุรกิจก็ทำได้นะครับ ภาครัฐบาลก็ต้องลดการใช้จ่ายลงแล้ว CI มาแล้ว G ก็ต้องลดลงครับผม และค่าเงินเขาก็อ่อนอยู่ด้วย ส่งออกมาอีกมาสมทบพลังอีก ยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจเขาฟื้นไวนะฮะ EUR USD นะครับ มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในระยะยาวนะครับ ถ้าใครสนใจฟังแถลงการณ์นะ ไปสามารถไปฟังดูได้นะครับใน YouTube นะครับ สุดท้ายครับวันนี้ครับอีเวนต์สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมีสัมมนานะครับผมของอมีนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดสด Non-Farm คืนนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่มีบัญชีกับทาง AT อยู่แล้วนะ สามารถเข้ามาแจมงานนี้ได้นะครับผมงานนี้นะฮะเราจะพาวิเคราะห์ Non-Farm กันสดๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเราควรจะมีการเทรดเข้าออเดอร์หน้าตาประมาณไหนอย่างไรดีในวันนี้นะครับผม ตัวเลขวันนี้ที่ต้องติดตามของ Non-Farm จริงๆนะครับ จะไม่ใช่จำนวนการจ้างงาน ผมย้ำก่อน แต่เป็นค่าแรงครับ เพราะว่าค่าแรงนี่แหละที่จะส่งผลต่อเงินเฟ้อเหมือนกับที่ ECB กับ BOE เขาโดนนะครับผมภาพประมาณนี้นะ ECB เนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยช้าหน่อย เพราะว่า ประเทศเขาเน็ต ของอันนี้บอกเอาตัวอย่างเป็นเยอรมันแล้วกันนะ ของเขาเนี่ยเป็นเน็ตส่งออก ส่งออกครับเขาจะขายดีค่าเงินเขาอ่อนครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยครับ ไม่เหมือนกับทางสหราชอาณาจักรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเศรษฐกิจในช่วงเวลา 2 วันที่ผ่านมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผม นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางฝั่งหุ้นแล้วนะฮะ ก็ตามนั้นนะ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมเดี๋ยวสามารถทักมาคุยสอบถามทางหลังไมค์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย AT นะครับผมก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ